สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 กันยายน 2565 เลขน้องก้าวจอมนะคะ 279838 วงกลมให้ที่ 371 นะคะ ก็พิจารณาดูนะคะต่อไปเลยค่ะ ไวๆเลยนะคะ เลขอาจารย์พลกับ 067756 นะคะ แล้วก็มี 57 แล้วก็ 06 นะคะ เลขของอาจารย์เลขลับค่ะนะคะงวดไอคลิปนี้เป็นคลิปสรุปไปไวนะคะ แคปเลยนะคะ แคปไว้เลยจ้ะแคปไว้เลยนะคะ จะได้เป็นหลักฐานว่า ช่องนี้มีได้เลขจากอาจารย์ที่ไหนบ้าง ปู่ย่าให้อะไรบ้างนะคะ แคปไว้เลยค่ะ นี่เป็นเลขซองนะคะ เลขซองสาวดำก็ให้ลงให้3-4 งวดแล้วนะจ้ะขออนุญาต FC เนาะนี่เลขแม่อุบลนะคะ แม่อุบลค่ะท่านผู้ชม ไปเลยนะคะเลขปู่ตาลนะคะ เลขปู่ตาลจ้ะปู่โคราชนะคะ แคปไว้เลยค่ะ แต่ละท่านให้น้อยตัวนะคะ ให้น้อยตัวทุกปู่ทุกญาติทุกอาจารย์เลยค่ะ งวดนี้นะคะอย่างนี้เราชอบใบไหนแล้วก็เราอาจจะชอบ 4-5 ใบเราซื้อมันก็ยังไม่เหมือนอาจารย์อื่นๆที่ให้มาเป็น10 ตัวเงี้ยนะคะแต่มันก็มีหลายๆรูปแบบเนาะให้น้อยตัวเข้าก็มี ให้หลายตัวไม่เข้าก็มี ให้หลายตัวเข้า ให้น้อยตัวไม่เข้าก็มี <laughs> มันของคู่กันอยู่แล้วนะมันสลับกัน มันเป็นแบบนี้แล้วมันดำคู่กับขาวรวยคู่กับจน <laughs> สวยคู่กับขี้เหร่ <laughs> ให้น้อยตัวคู่กับให้เยอะตัว <laughs> เนาะแคปนะคะ แคปเลยนะคะ สาวดำจะไม่อ่าน อาจารย์สอนะคะ อาจารย์สอก็ให้เป็นประจำอยู่แล้วนะโอ้ยเลขสวยๆทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชม สาวดำว่างวดนี้ยังไงต้องมีเข้า3ตัวแน่แต่ไม่รู้ว่าของ อาจารย์ไหนจะเข้าหรือว่าของปู่ย่าไหนจะเข้าไม่ทราบจริงๆนะคะ อาจารย์ออกจริงให้เป็นงวดแรกนะคะดูว่าจะออกจริงไหม อาจารย์ออกจริง มาสร้างว่า <laughs> อาจารย์ซื้อเพื่อนว่าซื้อว่าอาจารย์ออกจริง มานี่งวดแรก แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมดูว่าจะออกจริงไหมนะคะ ขอให้ออก3ตัวก็ได้2ตัวก็ได้นะคะจะได้สมชื่อว่าออกจริงเนาะ แต่ละท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันละค่ะว่าเลขออกตัวไหนเนาะอ้าวปู่นาค่ะ ปู่นาท่านให้มาตั้งแต่ก่อนเลยนะคะ แล้วท่านนัดให้ไปเอาสาวดำก็ไปเอามาแล้วกับว่าใกล้หวยจะออกก็ไปเอาเมื่อวานนี้ นะคะอันนั้น036 067 169 0736 69นี่ปู่สมค่ะ อันนี้ปู่สมนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วนะคะ กำลังสรุปเลขอยู่นะคะ ทีนี้ก็มาเป็นเลขของพ่อปู่แม่ย่าเราในสวนธรรมนะคะ เลขพ่อปู่แม่ย่าเรามาเทียบดูเนาะ <laughs> นี้เราก็มาดูเลข พ่อปู่แม่ย่าเรานะคะว่า งวดนี้พ่อปู่องค์อาญาดอกไม้ท่านไม่ได้ให้นะคะ ท่านจำศีลค่ะ นี่เลขพ่อปู่แม่ย่าเรานะคะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ แม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะ อันนี้ก็คือเลข พ่อปู่578นะคะ ค่ะที่ท่าน เป็นเกจิอาจารย์ที่แม่นที่สุด เรื่องหวยนะคะ งวดนี้16ค่ะที่ท่านให้มานะคะ ท่านเมตตาให้มาแล้วท่านก็จะให้ทุกงวดนะคะท่านผู้ชม ตามนี้นะคะ ของพ่อปู่578สองตัวท่านก็เน้นให้มา36กับ38เท่านั้นนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ไม่ใช่แกะยากนะมัน ค่ะแม่ย่าบังบดนะคะ เลขพ่อปู่แม่ย่าเราที่อยู่ในสวนธรรมเนาะ